มาแปลงโฉมมาเปลี่ยนชีวิตด้วยบุคลิกใหม่ ที่เราเลือก
Let's Change สวยเปลี่ยนโลก
Be makeover Be makeover
โรงพยาบาลพญาไท 3 ครบทุกความเชี่ยวชาญย่านฝั่งธน
กลับเข้ามาสู่ช่วง Change Talk นะครับ ซึ่งช่วงนี้เราจะมีแขกรับเชิญคนพิเศษนะครับ ที่จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในเรื่องของการเปลี่ยนกับเรา ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนจากบุคลิกภายนอกนะครับ ความคิดหรือจิตใจที่บริสุทธิ์นะครับ ซึ่งในวันนี้ก็อีกเช่นเคยครับ
ช่วง Change Talk
โดยส่วนตัวแล้วชอบช่วงนี้มากเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเราจะได้พูดคุยกับแขกรับเชิญ แล้วก็ที่สำคัญที่สุด
ใช่ครับ
สามารถที่จะหยิบเกร็ดเล็กๆน้อยๆเพื่อนำมาปรับใช้ในชีวิตจริงได้อีกด้วยค่ะ
ใช่ครับ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ เคยมีเรื่องที่เรียกว่าเป็นวิกฤตเลยก็คือเธอเคยเกือบเสียชีวิตนะครับ แล้วก็เกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับทำให้เธอเหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งก็คือน้องบี้สุภาพรนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับคุณแม่ก็คือคุณแม่สุรัตน์ชุมวรถายีครับ สวัสดีครับ น้องบี้ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ เรื่องราวของเราในวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าฟังแล้วจะรู้เลยว่าเป็นเรื่องที่เปลี่ยนชีวิตจริง ๆนะคะก่อนอื่นต้องถามคุณบี้ก่อนเลยค่ะว่า
ใช่ครับ
เรื่องราวมันเป็นยังไงมายังไงคะ
ค่ะก็ย้อนหลังไปประมาณ3ปีที่แล้วนะคะก็ตอนแรกก็เริ่มมีอาการป่วยขึ้นมาก่อนนะคะมีไข้ขึ้นสูงเริ่มสงสัยว่าสงสัยคงเป็นไม่สบายปกติก็เลยไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลปรากฏว่าไปหาคุณหมอก็คุณหมอให้ยามาทานปกติก็คือยาพาราแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านก็เป็นอาการป่วยอย่างเงี้ยค่ะอาการไข้ขึ้นสูงอยู่ประมาณ3เดือนนะคะก็
อืม ครับ อืม ซึ่งจริงๆแล้วคุณบี้ไม่เคยมีโรคประจำตัวอย่างอื่นมาก่อนเลย
ไม่มีเลยค่ะปกติเป็นคนแข็งแรงมากก็คือจะเป็นคนที่ออกกำลังกายตลอดแล้วก็ดูแลเรื่องของอาหารการกินนะคะ
แล้วจากนั้นทำยังไงครับ
ค่ะก็ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะคุณหมอก็วิเคราะห์ว่าเป็นไข้ป่วยธรรมดานะคะคุณหมอก็ให้ยาพารามาทานแต่
ครับ อืม อืม
พอเราอยู่ไปรักษาประมาณ3เดือนเนี่ยปรากฏว่ามีอาการไข้ไม่ลดลงคุณหมอก็เลยให้แอดมิด
ครับ ครับ
3 เดือนเหรอคะ
ค่ะ
คือคนเราปกติเป็นไข้เนี่ย
ครับ
2-3 วันก็หายแล้วนี่คะพี่หมอ
ครับ
3 เดือนตอนนั้นเนี่ย คุณหมอได้มีการบอกไหมคะว่า เป็นโรคอะไรหรือว่ามันไม่น่าจะใช่ไข้ธรรมดาแล้วอะค่ะ
ช่วงนั้นก็คุณหมอยังวิเคราะห์หาสาเหตุไม่ได้ก็คือมีการกินยาพาราปกติก็คือไข้เนี่ยมันจะทรงๆตัวค่ะบางทีก็มีไข้ขึ้นสูงบางทีก็ลงเป็นปกติก็คือไม่หายขาดอะค่ะ
ครับ
ณตอนนั้นเนี่ยมีการตรวจเลือดหรือว่าตรวจอะไรอย่างละเอียดถี่ถ้วนไหมคะ
ค่ะมีตรวจเลือดเหมือนกันค่ะแต่คุณหมอก็ยังหาสาเหตุไม่ได้จนกระทั่ง พอเลย3เดือนไปเนี่ยก็คุณหมอบอกว่าเป็นโรครูมาตอยด์
อืม
เพราะว่าเนื่องจากว่ามีอาการของการปวดข้อปวดกระดูกร่วมด้วยอะค่ะ
อืม แสดงเริ่มต้นเนี่ยในช่วง3เดือนมีเรื่องไข้อย่างเดียวเลย
มีไข้แล้วก็มีผื่นแพ้ใช่ค่ะ
แล้วมีผื่นอ๋อก็คือเจาะเลือดตรวจต่างๆก็ยังไม่เจออะไร
ยังไม่เจออะไรค่ะ
ก็แสดงทานแค่พาราเซตอย่างเดียวเพื่อลดไข้
ใช่ค่ะแล้วก็มีเกี่ยวกับยาผื่นแพ้อะค่ะ
โรคที่ว่านี้อาการเป็นยังไงคะพี่หมอ
ครับ จริงๆเรื่องรูมาตอยด์เนี่ยเป็นโรคที่เราเจอได้เรื่อยๆก็คือโดยทั่วไปเนี่ยพวกนี้จะมีเขาเรียกว่ามี แอนติบอดีนะฮะมีการทำลายบริเวณข้อต่อของกระดูกโดยเฉพาะตรงข้อมือ
ใช่ค่ะ
นะปลายนิ้วมือนิ้วเท้าแล้วถ้าเป็นเยอะๆก็จะเป็นที่ข้อใหญ่ๆบวมแดงร้อนเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะคุณหมอก็เลย
แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
พอคุณหมอวิเคราะห์ว่าเป็นโรครูมาตอยด์ก็ให้ยามาทานนะคะก็ทานอยู่ประมาณไม่กี่เดือนเริ่มมีอาการของตัวเหลืองตาเหลืองเข้ามาเกี่ยวข้องก็เลยกลับไปที่โรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งเพื่อตรวจเช็คอะค่ะรอบนี้เนี่ยคุณหมอก็วิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับการทานยาเข้าไปด้วยทำให้มันมีผลกับตับ
ครับ อืม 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 ครับ อืม
นะคะก็เลยอาจจะเกิดอาการตับวายเฉียบพลัน
อืม
ค่ะแต่ว่าตอนที่กลับไปรอบนี้เนี่ยเหมือนกับไป
อืม
admit อยู่คืนนึงก็เริ่มมีอาการสลบ
ตอนแรกเริ่มจากเป็นไข้ก่อนเป็นไข้อยู่กี่เดือนคะ
ค่ะ ไข้อยู่ประมาณ3เดือนค่ะ
เป็นไข้อยู่3เดือน จากนั้นกลับไปอีกครั้งหนึ่งวินิจฉัยใหม่ บอกว่าเป็นโรครูมาตอยด์นะคะ
รูมาตอยด์ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ยาสำหรับรักษารูมาตอยด์ไป คราวนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าตัวเหลืองแล้วก็ตาเหลือง กลับไปครั้งนี้เห็นบอกว่าสลบเลย นี่คือสลบที่โรงพยาบาลหรือว่ายังไงคะ
ใช่ค่ะสลบที่โรงพยาบาลเอกชนค่ะพอเรา admit วันนั้นประมาณเที่ยงๆค่ะกลางคืนก็เริ่มสลบเริ่มไม่รู้สึกตัวแล้วอะค่ะ
ครับ
ก็ต้องส่งเข้าห้อง ICU
ตอนที่อยู่ ICU ก็มีเลือดไหลทะลักมาตลอดเวลา
จากทางไหนคะ
ทางปากค่ะถามหมอเป็นอะไร หมอก็บอกว่าตับมันวายแล้วมันเสียแล้วมันก็ทะลักออกทางปากแต่ภาพที่เขาอยู่ ICU น่ากลัวมากเลย
แล้วตอนนั้นในใจแม่คิดยังไงอะ
คิดว่ายากอะยากที่จะได้คืนมา
ยังไงก็ไม่รอดแล้วแม่
ไม่รอด แต่ก็นั่งพันคิดภาวนาว่าขอให้เขากลับมาให้รอดมายังไงก็ได้อะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยคุณบี้เขาหายใจเองได้ไหมคะ
หายใจไม่ได้
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะคะคุณแม่ใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วมีเลือดออกจากปากตลอดเวลา
ค่ะค่ะก็นึกภาพที่ว่าเลือดไหลออกจากปาก
ตลอดเวลาไม่หยุด
ตลอดไม่หยุด
เช็ดแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนตลอดเวลา
ก็ไม่หยุดครั้งแรกในชีวิตเนี่ยที่เห็นกับลูกอ่ะไม่เคยเห็นอ่ะ
ครั้งที่นั่นคือครั้งแรกเลยที่น้องเขาเข้าโรงพยาบาล
ครั้งแรกเลย ค่ะ
เรียกว่าระยะเวลาของการป่วยเนี่ยจากที่ช่วงแรกเนี่ย3 เดือนมีไข้
ค่ะ
มีผื่นอีก3 เดือนให้หลังเนี่ยเริ่มมีอาการปวดข้อ
ค่ะ
รวมทั้งครึ่งปีแล้วนะเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือวันดีคืนดีก็ สลบ
สลบ
ไม่เสียสติไปเลยแสดงว่าตอนนั้นน้องบี้โคม่าอยู่
ใช่ค่ะ
ไม่รับรู้ความรู้สึกอะไรแล้ว แล้วตอนนั้นคุณหมอได้คุยกับคุณแม่ยังไงบ้างครับ
บอกว่าต้องส่งต่อศิริราช
เพราะ
ให้เปลี่ยนโรงพยาบาลเพราะที่ที่ผ่าตัดไม่ได้มันมีหมอคนหนึ่ง
ครับ อ๋อแล้วตอนนั้นคุณหมอบอกคุณแม่ว่าน้องเป็นอะไรครับ
เป็นตับโรคตับอะ
อ๋อ
ตับวายเฉียบพลัน
แล้วณตอนนั้นเราคิดไหมคะว่า ลูกจะรอดไหมหรือว่าลูกจะไม่รอดอะไรยังไง
ก็คิดแต่หมอก็บอกว่าเขาก็ให้ แบบรับประกันไม่ได้ว่าจะรอดหรือเปล่าให้ทำใจเลย ก็บอกว่า ก็ทำใจไม่ได้อะนะถึงเวลานั้นก็มองลูกแล้วมองสภาพลูกแล้วก็ มันก็ตอบไม่ถูกอะนะ
ค่ะแล้วพอหลังจากตอนนั้นเนี่ยคุณหมอเขาบอกว่าจะต้องทำยังไงต่อคะ
ตอบยาก หมอบอกว่าผ่าแล้วสมองอาจจะจำอะไรไม่ได้ถ้าฟื้นมา คุณแม่รับได้ไหมบอกว่ารับได้ขอให้เขาฟื้นมา ทุกอย่างแม่รับได้หมด
นี่คือย้ายจาก
จาก
โรงพยาบาลเอกชนมาอยู่ที่ศิริราชแล้ว
เอกชนค่ะ ศิริราชก็หมอก็บอกว่าจะเปลี่ยนตับ ก็บอกว่าเปลี่ยนเถอะ แต่ต้องรอก่อนตอนนี้ไม่มีตับ
อ้าว
ครั้งแรกหมอบอกยังไม่มีตับให้รอ
คุณผู้ชมคะ หมอบอกว่าต้องเปลี่ยนตับถึงจะสามารถมีชีวิตต่อไปได้แต่ณตอนนั้นต้องรอก่อนเพราะว่ายังไม่มีตับ
แต่ ไม่มี ตับไม่มีตับ
แล้วรอนานไหมคะกว่าที่เราจะ
ประมาณ 2 วันค่ะ แต่บอกว่าถ้าตับมาเนี่ยเขาก็เป็นรายแรกก่อน เพราะของเขาหมอเขาไม่สบายแบบฉุกเฉินนะ
ค่ะ
ให้ต้องค่อยเปลี่ยนก่อนไม่ต้องห่วง
นั่นหมายความว่าคุณบี้นอนสลบอยู่ใน
อยู่
ICU ไม่รู้เรื่อง
2 วัน
โดยมีคุณแม่นั่งดูลูกของตัวเอง
ค่ะ
หมดสติอยู่ 2วันเต็มๆ
หมดสติ ค่ะ
แล้วในณตอนที่ตับมาถึงเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอเขามาบอกว่ายังไง
ก็ดีใจ บอกก็ดีใจแต่ก็หมอก็ยังไม่รับรองอีกว่า จะช่วยชีวิตยื้อชีวิตไว้ได้หรือเปล่า
ค่ะแล้วยังไงต่อคะ
ก็ทำใจอยู่นะ
การเปลี่ยนชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ หลังการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะของเธอจะเป็นอย่างไร และจะกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมหรือไม่ ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อนะคะ